หมากับคนใช่ไหมหมาหนูนากับหมาไทสันใช่ไหม เอาจับไปดิจับไป อู้
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อ่ะเอาอีก
เอาอีกไหม
เอาอีกไหมคะ
เอาอีกไหมคะ
เล่นกับหมา
นี่ สวยแล้ว
หนูนาเป็นแม่หมาเหรอ แม่หมาใช่ไหมน่ะหมาหนูนาใช่ไหมน่ะ อัน เล่นกับหมาเอามาใส่ทางโอ้ยหมาแล้วสิเงาตายหนูนะ เนี่ยเอาหนังสือพิมพ์ไปใส่เขา นั่นเล่นผิดกติกาได้แบบเนี้ย หูบ่ หนูเล่นผิดกติกาไม่ได้เด้ เข้าใจไหม ถ้าเล่นผิดกติกานะถ้าทำไทสันนะมาม่าจัดการหนูนาเลย
มาม่าทำไมใส่ไม่ได้
เขาเป็นสัตว์นะน้องหนูนาเขาไม่ใช่เขามีชีวิตชีวาเขาไม่ใช่ตุ๊กตานั่นน่ะ อุ้มหมาก็ยังตุ๊กตาอุ้มแกล้งหน้าแกล้งหลัง
แบบนี้หน่อย
พ่อกระดาให้ไปสิเนี่ยพ่อก็ให้มาสิตาย นี่ถ้าเขาอันไปเอามากะหาว่าเขาหักหมาอะไรก็เจ้าของ เล็กน้อยเนาะเบาๆลูกเบาๆน้องหนูนาค่ะไทสันเขาเป็นหมานะลูก เขาไม่ใช่ตุ๊กตานะ รู้ไหม มานี่ เล่นก็จังตุ๊กตาเอามันวางไปนั่งมองนั่นแล้วก็เอาขนมใส่ปากมันแล้วก็เอาน้ำใส่ปากมันก็บอกมันนอนแล้วก็บอกมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ โอ้ย เบิ่งเอา เวอร์ชันเล่นกับหมา อีกโมเมนต์นางเล่นกับหมาน้อย อ่ะโอเคลูก
มาหนูหลับมาหนูหลับแค่ดูนี่
โอ้
ดู
ไทสันบอกแม่หลับตาแม่ดูนี่นางว่าโอ้ยไทสันทำอะไรลูก
วันนี้ นูนะทำให้ไทสันกินข้าวค่ะ
อะไรนะคะ
วัน ถึง
อะไรนะ อ่ะพูดใหม่สิหนูพูดอะไรลูกเมื่อวานอะไรคะ
วัน
พูดมา
ให้วันให้ นูนให้มาให้นูนะให้มาข้าวค่ะ
อ๋อ Hey everyone
ก็มันให้กินผัก สลัดแหน่
อืม
ก็ ผักชีด้วย
ค่ะค่ะ
ก็ สลัดแหน่ด้วย
ค่ะ
ก็ ก็ สาระแหน่ฝรั่งอ่ะ
อืม
แก
ใบมะกรูด มีใบมะกรูดผักไทยอ่ะใบมะกรูดผักชีลาว
ไปมากู
ผักหอมป้อมผักหอมบัว ผักหอมบัว
ก็มากินได้
อืมมีผักหอมบัวน้ำ
ก็มากินได้แบบนี้
อ๋อเอาพูดอีสานมันมีผักหอมบัวน้ำ
เอา
อืมมีผักหอมบัวน้ำ
ว่านู่นให้มากินข้าวค่ะก็เอาสัก ก็เอาเม็ดอันนี้พิกกี้ Och sen pick it for you. Happy birthday to you.
อืม
You eating cake guns. Pocketbook. I no want eating pocketbook. But I won't eat pocketbook. Of chickens, cat, penguins, how are you? Have we have bell burnings and Peggy Bro and happy birthday for you. Och sen pick up, pick up, Piggy Sling, Pockies,
พิกาลีน
Hawkins, how are you? How are you doing? Nu we have festivaling. Happy birthday for two. Happy birthday to you.
อันนี้คือช่วงเวลาที่เขาเล่นคนเดียวเขาจะเป็นยังสิ
He want this.
He want this
Och Pokolon,
พอกโคลีไม่มีหรอกพอกโคลอน
och Pokolon, Pokolon, เอาน้ำเอาสกิสเอาช็อกโกแลตนะพอกิสเอาเอาเกเอาซิงเอาปิง
อันนี้ภาษาอะไรออกปงออกปิ่งอะไรไม่รู้
เอาซิงเอาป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 ิง
มันบอกอีหยังแม่ก็อยากหัวน้ำ
เอาปิง
โอเคโอเค
เอาปิง
โอเค
ก็ช็อกโกแลตนะ
เออไอไม่รู้เรื่องอยู่พูด
Up, up, hobbies, hobbies, ice, how you, hey, nu we have sicklo, sicky face.
อืม นี่แหละคนพูดเด็กพูดแบบนี้แหละโตขึ้นจะพูด ภาษาอังกฤษเก่ง
Och sen, och sen, och sen, och sen,
เนี่ยพูดแบบเนี้ย ปากเสียงขึ้นเฟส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 ฮะ
ก็หมา ก็หมาข้าวก็
หมากินข้าว
หมาข้าว
ข้าวหมาข้าว
ข้าวหมานู่นนู่นกินไม่ได้
โย
ข้าวนู่นนู่นดีไม่ได้คุณนู่นนู่นดีไม่ได้อืม
หนูนากินข้าวหมาไม่ได้เพราะว่าหนูนาไม่ใช่หมา
คุณ ไม่ ไม่
หนูนาเป็นคนหนูนาก็กินอาหารคน
หืม
อืม โอเคไหมคะ
โอเค โอเค Happy birthday, happy birthday for him.
อืมโอเค Happy birthday for him นางบอก
Oh, to me
โอเคโอเค
also.
to you also.
Oh, I want sing happy you for you and so nu we have pickings.